สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาฟังคอมเมนต์ของชาวอาเซียนหลังจบเกมระหว่างออสเตรเลียและเมียนมาในศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง นัดที่สองของกลุ่ม บี ครับ ซึ่งทีมชาติเมียนมาครับที่ทำผลงานได้ดีในนัดแรก โดยการประเดิมการแข่งขันเสมอกับเวียดนามไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และก็ยังทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในนัดที่สอง โดยการเอาชนะออสเตรเลียไปถึง หก ประตูต่อหนึ่งครับ เราไปฟังคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เริ่มกันที่คอมเมนต์แรกนะครับ เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เราภูมิใจในตัวพวกคุณทั้งหลายเล่นกันดีมากๆ นอกจากนี้เราอยากจะกล่าวขอบคุณโค้ชบุญเลิศ เป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมมากจากเมียนมา คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ มาบอกว่าทำได้ดีมากเมียนมาจากเวียดนาม ความคิดเห็นถัดมาครับ โค้ชไทยคนนี้มาพัฒนาสไตล์การเล่นของเมียนมา ทั้งเกมรับและเกมรุก เมียนมาพัฒนาขึ้นมาก ขอให้เข้ารอบชิงชนะเลิศนะ หวังว่าเราจะได้พบกัน ขอให้โชคดีสำหรับทุกๆคนจากไทย และก็ได้มีคอมเมนต์มาตอบกลับว่า ฉันคิดว่าทีมฟุตซอลเมียนมาพัฒนาขึ้นเยอะเลย ฉันภูมิใจมาก ขอบคุณโค้ชชาวไทย ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ มาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ฉันยังเสียดายที่เวียดนามเสมอกับเมียนมาจากเวียดนาม ความคิดเห็นถัดมาครับ นี่เรียกว่าทีมฟุตซอลเมียนมา สิงโตเอเชีย ลุยเลยจากเมียนมา ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ โชคดีจังที่เวียดนามแบ่งแต้มกับเมียนมา ยินดีด้วยเมียนมาจากเวียดนาม ความคิดเห็นคนถัดมานะครับ บอกว่า ว้าวว้าว ไม่น่าเชื่อว่าเมียนมาจะชนะด้วยสกอร์ที่ห่างขนาดนี้จากอินโดนีเซีย และความคิดเห็นของคนต่อมาครับ มาคอมเมนต์เอาไว้ว่า มันคือความฝันหรือเกิดขึ้นจริงๆจากเมียนมา และก็ได้มีคนไทยไปตอบกลับว่า โอ้พระเจ้า ฉันก็รู้สึกเหมือนฝันไปกับเมียนมาเช่นกัน ที่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงไปมาก มีพัฒนาการที่ก้าวกระโดด ความคิดเห็นถัดมานะครับ เก่งมากเมียนมา ยินดีด้วย จะว่าไปแล้วนี่มันทีมออสเตรเลีย ยู ยี่สิบ หรืออะไรกันจากอินโดนีเซีย และก็ได้มีคอมเมนต์มาตอบกลับว่า ใครจะส่ง ยู ยี่สิบ มาล่ะ นี่มันก็เป็นการคัดเลือกไปฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียด้วยนะ จากเมียนมา ความคิดเห็นถัดมานะครับ บอกว่าอันดับในระดับเอเชียของออสเตรเลียก็คงจะลดลงไปด้วยหลังจบการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้ ยินดีด้วยเมียนมาจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นในฟุตบอลล่ะ ฉันไม่อยากจะคิดเลย ฮ่าฮ่าฮ่า จากอินโดนีเซีย และความคิดเห็นของคนต่อมาครับบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมฟุตซอลออสเตรเลียทำไมพวกเขาถึงแพ้จากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ ขอแสดงความยินดีกับเมียนมาจากกัมพูชา ฟุตซอลของพวกคุณแข็งแกร่งมาก ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับมาบอกว่า หวังว่าจะได้เห็นเมียนมาเผชิญหน้ากับประเทศไทยในรอบชิงชนะเลิศจากไทย ความคิดเห็นของคนถัดมานะครับมาบอกว่าเทคนิคของโค้ชไทยนั้นเจ๋งมาก เกมรุกและการป้องกันที่ดีมาก และเราก็มีผู้รักษาประตูที่ดีมาก ขอให้เมียนมาคว้าถ้วยรางวัลนี้ให้ได้จากเมียนมา ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ แม้แต่เมียนมายังทำประตูได้มากกับออสซี่ ดังนั้นเวียดนามน่าจะทำได้ดีกว่านี้อย่างแน่นอนจากเวียดนาม ความคิดเห็นของชาวอาเซียนคนต่อมานะครับ มาคอมเมนต์เอาไว้ว่า จริงๆแล้วจิตใจต่างหากที่แข็งแกร่ง ถ้าจิตใจพร้อมสู้ก็ทำได้อยู่แล้วจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นถัดมาครับ ชนะออสซี่ง่ายเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ยินดีด้วยเมียนมาจากเวียดนาม ความคิดเห็นถัดมาครับ ว้าวว้าวไม่น่าเชื่อ มันวิเศษมากสำหรับเมียนมาจากติมอร์เลสเต ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ โอ้พระเจ้า ฉันไม่คิดว่าออสเตรเลียจะอ่อนแอขนาดนี้จากเวียดนาม ความคิดเห็นของคนถัดมานะครับ บอกว่าขอบคุณโค้ชชาวไทยและนักฟุตซอลของเมียนมาที่ทุ่มเทกับการแข่งขันนี้จากเมียนมา และคอมเมนต์ของชาวอาเซียนคนสุดท้ายในคลิปวิดีโอนี้นะครับ มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมเวียดนามไม่สามารถเอาชนะเมียนมาได้ ที่จริงแล้วเมียนมาแข็งแกร่งมาก ยินดีด้วยเมียนมาจากอินโดนีเซีย และนี่ก็คือคอมเมนต์ของชาวอาเซียนเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ หลังจากที่เมียนมาเอาชนะออสเตรเลียไป หก ประตูต่อหนึ่ง ใน AFF Futsal Championship สองพันยี่สิบสอง ฟังแล้วคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ